สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เองเนี่ยก็มาสรุปเหตุการณ์ที่เกิดไปเมื่อช่วงกลางๆปลายๆเดือนมีนาที่ผ่านมาแล้วก็เป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับเพราะว่านั่นก็คือการปะทะกันระหว่างรัสเซียกับสหรัฐนั่นเองโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็น2ชาตินี้มาเจอกันตรงๆนะครับผมแต่เหตุการณ์นี้เองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเจอกันตรงๆเลยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีผู้เสียชีวิตก็ตามเพราะมันคือเหตุการณ์ที่รัสเซียเองเนี่ยได้สอยโดรนของอเมริกาตกนะครับผมเฮ้ยเรื่องราวเป็นยังไงวันนี้แหละเราจะมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันเองเหตุการณ์นี้เนี่ยได้เกิดขึ้นในวันที่16มีนานะครับผมโดยเครื่องบินรบของรัสเซียอย่างซู27 2ลำก็ได้ตรวจพบว่ามีโดรนเนี่ยเข้ามาในเขตตรงน่านน้ำของรัสเซียซึ่งน่านน้ำตรงนั้นเป็นน่านน้ำของไครเมียนะครับผมจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะเถียงว่าเป็นของยูเครนหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่ารัสเซียเขาเคลมว่าเป็นของรัสเซียละกันในทางฝั่งอเมริกาเนี่ยก็บอกว่าบินอยู่ที่น่านน้ำสากลแต่พอมันขัดกันแบบนี้เนี่ยรัสเซียก็ไม่ทนแหละเข้ามาปุ๊บนะกูสอยร่วงเลยนะครับโดยรัสเซียเองเนี่ยก็ได้ส่งเครื่องบินรบออกไปนะครับปรากฏว่าเจอโดรน MQ-9 Reaper ทางอเมริกาเองก็บอกว่าโดรนลำนี้ก็มาปฏิบัติภารกิจปกติไม่ได้ลุกล้ำเข้าไปในน่านน้ำรัสเซียเลยเข้ามาเนี่ยมาทำภารกิจสอดแนมในทะเลดำปรากฏว่าถูกรัสเซียเนี่ยนะครับผมบินขึ้นมาและสอยด้วยการปล่อยของเหลวที่มีลักษณะคล้ายน้ำมันเข้ามาใส่โดรนนะครับผมจนโดรนเองเนี่ยไม่สามารถทำงานต่อได้และตกร่วงลงไปสู่ทะเลดำต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมผ่านไป3วันนะครับอเมริกาก็ไม่หยุดซ่านะครับส่งโดรนเข้ามานะครับผมแต่ในคราวนี้เนี่ยเป็นโดรนรุ่นใหม่นั่นก็คือ RQ4 Global Hawk ที่เรียกได้ว่าเป็นโดรนที่ล้ำยิ่งกว่าตัวของ Reaper เป็นอย่างมากเพราะว่า MQ-9 Reaper เองเนี่ยใช้ระบบใบพัดนะครับผมแต่ทางตัวโดรน RQ4 Global Hawk ตรงนี้เองเนี่ยใช้ระบบไอพ่นนะครับผมแล้วก็เป็นโดรนที่ล้ำกว่ามากๆเลยตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ส่งเข้ามาทำภารกิจสอดแนมต่อโดยที่ไม่ได้สนใจรัสเซียแต่อย่างใดนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับก็ยังมีการเก็บกู้ซากขึ้นมาด้วยโดยทางฝั่งรัสเซียเนี่ยเคลมว่าตัวเองได้เก็บกู้ซากโดรนนั้นขึ้นมาแล้วแต่อเมริกาเองเนี่ยก็ไม่ได้กังวลแต่อย่างใดนะครับผมเพราะรู้สึกว่าโดรนเองเนี่ยมันน่าจะเสียหายเกินกว่าที่จะกู้อะไรมาได้แล้วนะครับข้อมูลสำคัญอะไรเนี่ยโอ้ยพังไปหมดแล้วเลยครับไม่คุ้มที่จะกู้ขึ้นมาเลยแล้วก็เห็นว่ารัสเซียเนี่ยมีความพยายามอยากกู้ขึ้นมามากๆก็ไม่จำเป็นจะต้องขัดแย้งอะไรกันนะครับสุดท้ายนะตอนนี้ก็ได้รายงานกันมาว่าอเมริกาช่างมันส่วนรัสเซียเนี่ยไปกู้ซากโดรนนี้ขึ้นมาครับก็ถือได้ว่าเป็นการปะทะกันเล็กๆละกันนะครับผมอาจจะไม่ได้ลุกล้ำไปถึงแบบความขัดแย้งอะไรกันเพราะแค่ยิงโดรนตกเนี่ยเขาคงไม่ได้ทำให้เกิดเป็นสงครามได้หรอกแล้วตรงนี้เองเนี่ยอเมริกาก็ไม่สนใจก็มาสอดแนมต่อเลยนะครับผมก็ส่ง RQ4 Global Hawk มาซึ่งก็ไม่ได้ส่งมาลำเดียวด้วยนะแต่ส่งมา2ลำเลยนะครับคราวนี้เองเนี่ยการสกัดกั้นก็ยากขึ้นและอเมริกาเนี่ยก็คงระวังมากขึ้นเลยครับผมตรงนี้เองเนี่ยด้วยความล้ำของโดรนน่ะมันก็คงจะได้ข้อมูลที่อเมริกาต้องการมาแล้วเพราะว่าอย่างโดรน Global Hawk เองอ่ะก็ถือได้ว่าเป็นโดรนที่ล้ำมากๆเลยนะครับถูกพัฒนาโดยบริษัท Northrop Grumman ติดตั้งเทคโนโลยีเรดาร์ระดับสูงเอาไว้เลยนะอย่าง SAR นะครับผมแล้วก็มีกล้องความร้อนอย่าง IR อยู่ด้วยสามารถบินได้ด้วยความเร็ว 629 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็มีเพดานการบินสูงสุดเนี่ยสูงถึง 60,000 ฟุตเลยนะครับ คือโหดมากโดรนอันนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเองการจะสอยโดรนเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับก็เรียกได้ว่าอเมริกาเองเนี่ยก็ไม่สนใจแหละจะยิงโดรนตกไปลำหนึ่งก็ช่างมันนะครับทีนี้เองเนี่ยก็คงต้องมาโฟกัสในแง่มุมของสงครามรัสเซียยูเครนกันต่อตรงนี้หลายๆคนกังวลว่าโอ้โหรัสเซียปะทะกับอเมริกาโดยตรงแบบนี้เนี่ยแล้วเป็นครั้งแรกด้วยมันจะลุกลามอะไรไหมก็ตอบตรงๆว่าคงจะไม่ได้ลุกลามอะไรหรอกนะครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวแบบสั้นๆให้กับทุกคนฟังนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบกันและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของรายการ Politic World Thailand ในวันนี้หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับแล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะข่าวแบบนี้อย่างที่บอกกันพวกเป็นข่าวช่วงสงครามเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ และก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับทาง Politic World ของเราเนี่ยเราก็เชื่ออยู่แล้วว่าคนที่มาดูก็ต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องการเมืองโลกแล้วก็จริงจังกับชีวิตหน่อยละเนาะไม่อย่างนั้นคงไม่มาติดตามอะไรแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากทำ YouTube ของตัวเองหรือว่าอาจจะอยากเริ่มธุรกิจวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ Future Skill เองเนี่ยเป็นเว็บเรียนของประเทศไทยนะที่จะมีคอร์สต่างๆมากมายแล้วก็สอนคุณทำเนี่ยได้อย่างไม่ยากเลยคือเรียนจบคอร์สปุ๊บทำเป็นแน่นอนอย่างการตัดต่อเนี่ยก็มีให้เรียนอยู่หลายคอร์สเลยมีการทำแบบ After Effects ด้วยนะครับแล้วก็มีสอนธุรกิจสอนแบบ Marketing ออนไลน์สอน NFT อะไรเต็มไปหมดเลยก็ลองไปดูกันได้ซึ่งวันนี้เองเนี่ย Politic World ไม่อยากให้ทุกคนต้องจ่ายแพงนะครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ใช้โค้ดของเราอ่ะท่านผู้ชมจะได้ลดราคาไปเลย 50% นะครับผม 50% นะเว้ยจ่ายแค่ครึ่งเดียวอ่ะโอ้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับโดยเราจะมี2แบบก็คือ1เนี่ยนะครับผมจะเป็นลดราคาคอร์ส1ปีแบบจ่ายทีเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้1ปีเลยลดไปเลย 50% จาก 9,948 บาทเหลือเพียง 4,974 เพียงท่านผู้ชมใส่โค้ด AFFX POLITIC หรือว่า AFFX Politic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับอันนี้สำหรับโค้ดรายปีนะครับผมแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากซื้อแบบคอร์สเดียวไม่ได้อยากจะเรียนทุกอันอยากเรียนแค่บางอย่างก็มีส่วนลดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับโดยท่านผู้ชมเนี่ยใส่โค้ดเดิมเลยแต่เติม1ไปข้างหลังก็คือ AFFX แล้วก็ Politic ตามด้วย W1 นะหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราเนี่ยหาลิงก์มาให้แล้วนะก็กดแค่กดลิงก์เข้าไปเนี่ยแล้วก็เลือกคอร์สซื้อได้เลยนะครับผมก็สะดวกมากๆยังไงในวันนี้รายการ Politic World คงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ